ทีมไหนจะเป็นทีมที่เริ่มก่อนครับ
ทีนี้นะครับผม
นี่ก่อนเลยนะ
ครับได้ครับ
ไม่มีการปฏิเสธเอาก่อนเลย
ได้ครับ
ได้แล้ว
ไหนครับขอเสียงหน่อยครับเร็ว เรียกได้ว่ากำลังใจล้นกำลังใจล้น อ๋อโอเคผมบอกก่อนนะอันนี้บอกก่อนนะบอกก่อนไว้ก่อนเลยทุกคนจะได้เตรียมตัวไว้ แพ้มีบทลงโทษนะครับ แพ้มีบทลงโทษนะครับชนะเรามีรางวัลให้เหมือนกัน โอเคนะแพ้มีบทลงโทษนะ
ได้ครับดีเลยครับครับผม ได้ครับ
ก่อนอื่นนะครับตอนนี้ผมขออนุญาต ทำการสับก่อน
โอเคครับได้ครับได้ครับ
นะฮะ สับก่อนเลยนะครับ อะไรฮะอันนี้นี่ทำอะไรฮะคุณก่อนทำอะไร
สับ
อ๋อโอเคฮะดีนะหางตาผมเห็นนะเมื่อกี้ผมสับอยู่นะฮะตกใจเลยนะฮะ ผมสับเรียบร้อย ผมสลับสับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว
นี่ทีมแรกวางแผนกันแล้วนะครับ
ทีมแรก
ทีมแรกคุณวางแผนเลยนะ
เขามี strategy
น้องวิกเตอร์น้องกันพร้อม
พร้อมครับผม
เวลาผมให้คุณชั่วโมงนึงคุณก็ทำได้เต็มที่เลย
โอเคได้ครับหนึ่งชั่วโมง
ทำให้เต็มที่ผมมีเวลาให้คุณเต็มที่
1 ชั่วโมงเลยครับ
1 ชั่วโมงเลยเอาเหลือๆพร้อมไหม
โอเคได้ครับ ได้ครับผม
ทีมงานเราจับเวลานะทีมงานจับเวลานะเดี๋ยวเรามาเฉลยเวลาพร้อมกันว่าทีมไหนช้าที่สุดนะ พร้อมนะครับ3 2 1เริ่มครับ อ่ะ สับเปลี่ยนเอาให้เต็มที่ สับเอาให้เต็มที่ ยังไง เป็นแบงค์โอ้ยเดี๋ยวผมเก็บให้ผมเก็บให้ ได้นะจากอันไหนอ่ะอันนี้ใช่ไหมฮะเอาอันนี้นะ โอเค ช่วยฮะช่วยฮะมา
ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ
ถ้าคุณหยุดก่อนเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าถูกกี่ตำแหน่งนะ
ช่วยน้องกันพี่วิกเตอร์หน่อยครับ
ข่าวดีครับข่าวดียังไม่มีถูกเลยครับตอนนี้ ยังไม่มีถูกครับ มีถูกแล้ว3ตำแหน่งถูกแล้วโอเค ยืนยัน หยุดเวลาครับหยุดเวลา
ไวเกินไวเกินไวเกิน
หยุดเวลาครับ อันนี้ ทีมน้องกันกับน้องวิกเตอร์ จบแล้วฮะเรียบร้อยนะหยุดเวลานะครับอ้าวขอเสียงปรบมือนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยกันว่าทำเวลาได้กี่นาที เชิญครับ ระหว่างนี้นะผมให้คุณสองคนสามารถสลับตำแหน่งได้มาสลับให้เพื่อนทีมต่อไปเลยมา
ได้ครับ
เชิญเลยฮะ
โอ้
ใครทีมต่อไป
เป็นโชกุนนอรีก็ได้ครับคุณนอรีก็ได้
น้องโชกุนกับน้องอองรี
ครับ
จะเป็นทีมต่อไปที่เล่นเกมนี้
ครับผม
ให้คุณสับได้เต็มที่
สับคนละล่าสับคนละล่า
สับด้านบนได้สับด้านล่างได้เอาให้เต็มที่ นะฮะหรือจะสับแบบน้องกรก็ได้เมื่อกี้ที่ยืนสับขาได้เหมือนกันนะฮะได้เหมือนกัน สับเอาให้เต็มที่เลย เอาสิเอาสิจะได้รู้ไหมว่าเพื่อนรักคุณมากแค่ไหนนะฮะ เขาสับกันแบบโอ้โหระนาวเลยตอนนี้ไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
คือถ้าพี่กันใจดีเนี่ยจะสับให้ตรงเป๊ะตั้งแต่แรกเลย มีพี่กันใจดีไหมเนี่ย พี่กัน
สู้ๆนะ
มาไหนใครอยู่ทีมนี้ครับ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเร็ว น้องโชกุนน้ององรีพร้อมนะครับ
ครับพร้อมครับ
ทีมงานนะพร้อมนะ3 2 1จับเวลาครับ มาช่วยได้เลยช่วยได้เต็มที่ ช่วยได้เต็มที่ ช่วยได้ช่วยได้ เอา ใช่ไหมใช่ไหมเอาดูอีกที อุ้ย ผูกหลายตำแหน่งมาก1 2 3 4โอเคนะเอายัง โอเค โอเคนะยังไม่หยุดโอเค จนกว่าจะหยุดนะ โอเคนะโอเคนะโอเคนะเอาหยุดเวลาครับหยุดเวลาครับ จะบอกว่าคุณหยุดได้ตั้งแต่30วิแรกแล้วนะฮะคุณก็ยังสับอยู่ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่มาดูนะครับโอเค ถือว่าครบและตรงหมดนะครับเสียงปรบมือมา เดี๋ยวเรามาลุ้นเวลากันนะเดี๋ยวเรามาลุ้นเวลากันนะครับ
ครับผม
ทีมสุดท้ายครับน้องกรณ์น้องกิม
กดดันเหมือนกันนะเอา
มา
กดดันไหม
คือถ้าโชกุนใจดีอ่ะโชกุนก็จะ เรียงตรงตามทั้งหมด
นะฮะได้เลยอาจจะเป็นจิตวิทยาแล้วให้เราไปแบบเรียงมั่วอะไรอย่างเงี้ย
จิตวิทยา
นี่ดูความใจดีของเขานะฮะเขาเป็นคนสับอำนาจอยู่ในมือเขาฮะให้เขาจัดการ
เอาเลยสับเลยสับเลยเอาเลย
เอาสิ
ตามชอบ
นี่ จะบอกว่าคุณไม่ต้องท้าเขาเขาสับเละเลยตอนนี้นะฮะเขาสับไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยตอนนี้ เรียบร้อยนะเรียบร้อยนะ มั่นใจมากแค่ไหนว่าเราจะทำเวลาได้เร็วกว่าเขา
เรียบร้อยครับผม จัดเต็มร้อย
จัดเต็มร้อยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูความเต็มร้อยของพวกคุณทั้งสองคนนะฮะขอเสียงกรี๊ดกับทีมนี้หน่อยเร็ว มา น้องพิมพ์น้องกรณ์พร้อมนะพร้อมนะ3 2 1เริ่มครับ เอา เอาสิมา เอาหน่อยแฟนๆช่วยได้เลยนะ ช่วยได้เต็มที่ ใช่เปล่าใช่เปล่าโชกุนช่วยเพื่อนได้ โชกุนช่วยเพื่อนได้โอเค มาช่วยได้เต็มที่เลย โอเคนะยัง ผมช่วยขออนุญาตนะครับนี่ครับเชิญครับ นี่นะโอเค โอเคนะโอเคนะเอ้าหยุดเวลาครับหยุดเวลาครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับหยุดเวลานะครับหยุดเวลานะ เวลานี้นะครับถือว่าครบทั้งโอเค ถูกต้อง ถึงเวลา แล้วนะครับที่คุณจะต้องมาดู ว่าทีมไหนทำเวลาได้เร็วที่สุด และใครทำได้ช้าที่สุด ประกาศทีมที่อยู่ตรงกลางก่อน ทีมที่อยู่ตรงกลางก่อนเลยนะฮะ
ที่ตรงกลาง
ตรงกลางนะฮะทีมที่อยู่ตรงกลางซึ่ง ผลเขาเรียกว่าชนะแน่นอนทีมที่อยู่ตรงกลางนะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับทีม วิกเตอร์และกันครับ
เราเป็นสิทธิ์รู้ละเราเป็นสิทธิ์รู้ละ
คุณผ่านไปก่อนเลย
เราเป็นสิทธิ์รู้ละพี่
ลอยตัวมาก่อนเลยสองท่าน ทีมต่อมาครับ ทีมต่อมา ขอเสียงกรี๊ดให้กับ น้องกรณ์และน้องกิมครับ
คืออันนี้คือชนะหรือแพ้นะครับ
ผมยังไม่ได้บอกอ่ะผมแค่ให้การปรบมือ อ๋อบอกให้ปรบมือก่อน
เราต้องไปเฉยๆได้
ปรบมือก่อน เฮ้ยคุณต้องมั่นใจว่าชนะสิปรบมือ คุณปรบมือก่อน ปรบมือก่อนเลย เพราะว่าเสียงปรบมือเมื่อกี้ต้องปรบให้กับทีม น้องโชกุนและน้องออมเลย เท่ากับว่าทีมที่ทำเวลาได้ช้าที่สุดคือน้องกรณ์และน้องคิม นี่เอ๊ะคุณจับมือเหมือนทีมชนะเลย
ผมว่าน่าจะช้าตรงนี้มาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ้าวแน่นอนครับทีมที่แพ้เรามีบทลงโทษให้ขออนุญาตเลยครับทีมงานครับเบิกอุปกรณ์ครับมาเลยฮะ
เอาแล้ว
โอ้ เห็นชะตากรรมแล้ว
ทีมที่แพ้จะต้องกินถ้วยเข้าไปนะครับผม
ไม่ใช่ถ้วย
กินน้ำถ้วย
เดี๋ยวให้ทีมงานยกอันนี้ออกด้วยอันนี้นะฮะจะได้เห็นกันนะยกออกไหมดึงอย่างนี้เลยโอเคให้หยิบขึ้นมานะครับโอเคโอเคโอเคอ่ะ
Let's go
ถ้าอย่างนั้นนะฮะตอนนี้เรามีมะนาวเป็นบทลงโทษ
เห็นแล้วเปรี้ยวปากมาก
นะครับไหนฮะเมื่อกี้ใครทีมผู้ชนะครับ
ครับเราหรือเปล่าครับเราชนะไหม
ทีมผู้ชนะนะฮะ
เอาเราไม่ชนะเหรอ
ทีมผู้ชนะฮะทีมผู้ชนะ
รู้สึกแปลกๆไงก็ไม่รู้
ใครชนะฮะใครชนะก่อนใครชนะก่อน
อ๋อ ครับผม
ชนะนะเมื่อกี้ชนะกับแพ้นะ
ครับผม
ก่อนอื่นเลยนะครับทีมที่แพ้เรามีบทลงโทษมะนาวที่เรามอบให้ครับคุณต้องหยิบมาบีบให้เราเห็นใส่ปากคนละหนึ่งซีกครับมาหยิบขึ้นมาก่อนเลย บอกแล้วทีมที่แพ้เรามีบทลงโทษทีมชนะเรามีรางวัลให้ นะฮะโอเคครับ
เอาว่ะ
ก่อนเลย
เราแบบเพื่อความแฟร์เพื่อความแฟร์พี่เราจะไม่บีบมันไม่บีบให้เองครับเพราะว่าถ้าบีบให้เองเนี่ยมันจะบีบแบบบีบน้อย
เพื่อความแฟร์จะพร้อมกัน บีบน้อยโอเคโอเคโอเค เขาจะบีบให้กันอ๋อโอเคอ่ะ เริ่มก่อนเลยนะน้องคิมก่อนเลยนะ นี่ อุ้ย อุ้ย
ไม่ค่อยรักพี่คิมเท่าไหร่เลย
ดูมันไม่รักกันเท่าไหร่เลยบีบให้เยอะมากเลย เอาอย่าลืมนะฮะเขาบีบให้คุณเยอะแค่ไหนคุณก็บีบกลับให้เขาเยอะเท่านั้นได้เหมือนกันนะฮะน้องคิมเชิญครับ บีบให้น้องกรณ์นะ
เดี๋ยว มาและนี่ความรักจากพี่
ตักเพื่อนเข้าไปสิ อุ้ยอุ้ย
ชื่นใจ
เออชื่นใจนะโอเค นี่คือบทลงโทษของเราครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ถือว่าจริงๆแล้ว PROXIE จริงๆแล้วอันเนี้ยมะนาวช่วยในการร้องเพลงนะ
อ๋อจริงๆแล้วนี่อย่าเพิ่งครับขอนิดนึง
ชุ่มคอ
เราบอกว่าเรามีทีมผู้แพ้แล้วเราก็มีทีมผู้ชนะถูกไหมครับ
ครับผม
ทีมผู้ชนะรางวัลของคุณคือมะนาว รางวัลนี้เราก็มอบให้กับผู้ชนะเหมือนกัน เพื่อความเสมอภาค
ขอบคุณครับผมดีใจมากๆเลยอยากกินมาก
ขอบคุณมากครับ
นะฮะ
คุณอยากกินมากใช่ไหม
โอ้ยมากเลย
อ่ะ
คนละซี่คนละซี่
มอบให้กับกันและกันหน่อยคนละซี่
คนละซี่
เท่ากับว่าคุณอยู่ตรงกลางที่รอดเลยนะ
อ๋อแต่ไหมครับ
ไม่มีพลิกแล้วไม่มีพลิกแล้วเราให้คุณรอดเลยสองท่านรอดเลยน้องวิกเตอร์กับน้องกันรอดเลย
โอเคครับ ขอบคุณครับผมครับเอาครับ
โอเคนะฮะ นี่อ่ะ นี่ ชนะก็ไม่รอดแพ้ก็ไม่รอดนะฮะวันนี้ ครบทุกคนเลยนะครับวันนี้อ่ะ
เป็นไง
เมื่อกี้ไม่ได้น้ำแต่เป็นเม็ดครับ
อ๋อ ของเล่น
นี่
มีประโยชน์เหมือนกัน
มะนาว จริง
ไม่เน้นน้ำเน้นเนื้อตัวนี้นะฮะมาเป็นเม็ดเลยนะครับผมอ่ะ มอบคืนได้เลยครับ โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
อุ้ย
อันนี้ทำเปลือกเลยไหมเนี่ย
อ่ะโอเคฮะถือว่า
เพื่อไม่ครับแต่ว่าจริงๆแล้วพี่ติ๊กเราเคยบอกเราพวกเราอย่างหนึ่งผม PROXIE เนี่ยไปไหนไปกัน6คนเสมอพี่ ใช่ครับ เราไปไหนไปกันพี่เรา
ไปไหนไปกันเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว
ไปไหนไปกันครับ ใช่ไหมพี่กัน เมื่อกี้ผมกำลังหันไปสมาร์ทวันอยู่เลย ไม่รอดแล้ว
เอาโอเคถ้าอย่างนั้น น้องวิกเตอร์ต้องการร่วมด้วยเอามา
สบายมือครับสบายมือกัน
ไปไหนไปกันไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวทำไม่ครบทุกคนแฟนๆก็จะบอกว่าทำไมคนนี้ไม่โดนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะโอเคฮะ เอามา มอบให้แก่กันแล้วกันนะนี่คือโอ้โหเป็นความรักที่สร้างขึ้นด้วยมะนาวลูกหนึ่งนะครับ
ด้วยรักและมะนาว
เฮ้ย น้องวิกเตอร์ชิลเลยเหรอไม่มีอาการเลยเหรอ
คุณแม่บอกขออีก
เอาไปสิเอา
มันได้น้อยมากเลยครับมันได้แค่หยดเดียวอ๋อ
ออกไม่ได้น้อยเดียว
การกินไม่น้อย
ขอเยอะหน่อยขอเยอะหน่อยฮะ
อร่อยดีครับ
เดี๋ยวทีมงานนะฮะเดี๋ยวเอาน้ำปลาเข้าด้วยนะ
หมดแล้ว ครับ ครับอ๋อ งั้นให้พี่กันดีกว่า
มอบคืนมอบคืน นี่ อุ้ยอุ้ย อ้าวสุดยอดทั้งหกท่านครบเรียบร้อย แหม่ไปไหนไปกันฮะและนี่คือ PROXIE